สวัสดีจ้ะพี่น้องเห็นเปิดกระทะมาจะเฮ็ดหยัง อยากกินก๋วยจั๊บ แต่ว่าบ่กะไข่กับบ่มีมีอยู่ดอกไข่เลยสองสามหน่วยเอาไปเพิ่นให้กินกับกาแฟเนาะ ใส่ข่าลงไปใส่น้ำลงไป วันนี้ต้มก๋วยจั๊บหนึ่งถ้วย เมนูง่ายๆ <coughs> มื้อนี้แม่น้อยบ่มีน้ำตาลทรายแม่น้อยใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแต่ปกติถ้าทำน้ำซอสใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยและนัวกลมกล่อมนะคะไม่เชื่อลองดูเด้อ มันจะอร่อยกว่าใส่น้ำตาลทรายเนาะสำหรับเฮ็ดน้ำซุปเนี่ย มันจะออกหวานนุ่มๆและเวลาเข้าไปปรุงใส่นู่นใส่นี่เป็นน้ำซุปมันจะกลมกล่อมค่ะแม่น้อยก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่รสดี มาร้อน ใส่เกลือยักทอฟิล์มมา เขาวัดอีนี้เยีย ใส่ผงก๋วยเตี๋ยวหน่อยหนึ่ง ตื่นพร้อมกันพี่น้องเพราะไงตื่นไม่น้อยก็ตื่น <coughs> ถามนาฬิกาว่าจักโมงสันหน่อยได้ว่าอีกสิบห้านาทีสามโมงเช้า ซีอิ๊วขาวนิดเดียวพอ คนให้ ดูสีก่อนนะคะ บางคนจะมักก๋วยจั๊บน้ำดำๆเนาะอันนี้ก๋วยจั๊บแบบเส้นใหญ่แต่เราไม่มีเส้นใหญ่นะเราจะพัฒนาเส้นจากอย่างอื่น ขอใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ปรับสีให้สวยที่จริงซัมเน่ก็สวยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าใส่น้อยเดียว เยอะไปเลย โอเค แม่น้อยจะใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำมันพืชลงไปในถ้วย ตามด้วย หอมเจียวนะคะ ผู้ใดมักหอมหลายก็ใส่หลายผู้ใดบ่ค่อยมักก็บ่ต้องใส่เนาะ เอาแผ่นแป้ง เวียดนามมาใส่น้ำค่ะ แช่น้ำก่อน ส่วนตัวนี้เรามีแล้วใช่ไหม กระเทียมเจียวง่ายๆ โอ้หอมกระเทียมอย่างมากมาย แช่แผ่นน้ำแผ่นแป้งให้มันนุ่มก่อนนะคะ พอนุ่มแล้วเราก็เอาขึ้นมาค่ะ ม้วนค่ะ วันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดบ่ถนัดปานใดเพราะว่าปวดคอแขนขึ้นมาอีกแล้ว ปวดข้อมือก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหม ขยับจานเราออก เอาถ้วยเรามา หั่นขนาดตามที่พี่น้องอยากกินนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่ค่ะเส้น เราก็คลุก คลุกกับ หอมเจียวกับน้ำมันเข้าไว้เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเส้น ส่วนวันนี้ก๋วยจั๊บอะไร เราจะกินก๋วยจั๊บ น้ำกำลังจะเดือด ก๋วยจั๊บหมูกรอบค่ะ รอสักครู่เราก็จะไป ตัดผักอีกแล้วนะคะ เกิดไม่ทันแล้วนะคะ มันเกิดไม่ทันแล้วนะ จะมากินบ่อยขนาดนี้นะจะไปใส่ ก๋วยจั๊บจักหน่อยแน่ เนาะ เอาตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ พ่อ เก็บไว้ใช้เมนูอื่นแน่ <laughs> มันเมิดแล้ว อ่ะจัดการอีกจัดการ เรียบร้อย ผักเข้าก็ได้แล้วจ้า ได้จ้ะ ตาแซ่บบ่จ้า นี่จ้าก๋วยจั๊บ หมูกรอบเส้นเวียดนามนี่คือแปะอันนี้คือพริกที่แม่น้อยผัดนะคะ ไปดูเอาในหมวดหลากหลายความรู้นะคะจากพ่อคู่ไว้ให้แล้วส่วนอันนี้ก็คือน้ำขิงที่แม่น้อยใช้กินแก้ท้องอืดเนาะ ไปละจ้า แต่แซ่บแน่นอนลองไปเฮ็ดเบิ่งด้วยจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบายจ้า พอคนแล้วมันก็จะแซ่บหนึบหนึบนะจ๊ะเส้นมันจะเป็นหนุบหนับหนุบหนับอร่อยกว่าเส้นใหญ่นะคะ ไปลองทำดู อืม หนุบหนับมาก อือหือ